น้องปองปายมื้อนี้พามาเก็บเห็ดปวก พอดีถ่ายอนน้ำกรดอยู่ ก็เลยพาพี่น้องมาเก็บเห็ดปวก เห็ดปวกอยู่ในป่าอ้อย ใครอยู่ดอกว่าได้สีดหญ้าอ้อยอยู่โอ้ยพี่น้อง มันกำลังตูมเป็นตาหักโอ้ย แกงนี่แซ่บขนาดได้พี่น้อง นี่แล้ว อาหารอีสาน ป่นตำแจ่วก็แซ่บคือกันเห็ดปวกกำลังออกจาก ดินใหม่ๆโอ้ การอวบๆมาเด้อพี่น้องเก็บเห็ดปวกนำกันเด้อ ผมกำลังพอแกง มีอีกบ่แถวนี้พอสิบ่ได้หันไปไกลอีกนะพี่น้อง <laughs> มีทั้งสองฝั่งเลย หาเก็บเห็ดปวกกันก่อนต่อโอ้ยใส่ดอกเห็ดเท่าก็ได้ พี่น้องโอ้ย
แล้วตัวจังไหน
งัดขึ้น โอ้ยงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เออ
โอ้
พอมึงเบิ่งดอกนี่
ย เห็ดปวกดอกงามขนาดนั้นเนาะ
สองดอกจ้า อุ้ยตอบออกคู่กั้น
โอ ยเพราะเราคู่กันเออ <laughs> จิ้มจังได๋ก็จิ้มบ่เป็นตะขาติ โอ
โอ้ยเอ้ยานดอกมันแตก
เอาดอกใหญ่ๆก่อน
มันอยู่ในขามันใหญ่
มาขามันเลิกติ้น อ่ะ จ้ะ
จังไงเนาะ หอบ
แต่แซ่บเนาะ นี่ย่างบ่พอ10 นาทีก็ได้ทำอีกโอเคอยู่เด้ <laughs> ต้องได้แกงเที่ยงแล้วมื้อนี้ ประหยัดไปอีกคาบ จะเป็นม่วนเนี่ยเนาะบัดนี้ ดอกกำลังตุ่มๆเนาะ
เป็นหัวกับมือเลย
<laughs> แต่มันไปเห็นโคกหลายๆคือเขาไปเฮ็ดจังได๋เฮา
ไปหาเฮ็ดอันนั้น
อยากไปหาเห็ดเพาะ
ไปเลย
ไปตรงไปถ้ามันออก โอ้ยเป็นตะแกงแซ่บสดคำนึง <laughs> อ้วยหิวข้าวแล้วเบิ่งส่ง พออีกแล้วบ่ ใช่ละอุ้ย3 ดอก
ก็กันที่ คันได้เห็นจังสิต้องไปจังสิ ถ้าเป็น
<laughs> บ่พากูย้อนน้ำก้นแล้วล่ะบัดนี้